สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน M Biker Shop พระรามสองซอยหกสิบเก้านะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับผม คันนี้เป็น Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม รถปี สองพันยี่สิบ ครับ มีท่อฟูลแท้มาให้นะครับผม ไมล์พันนิดๆเองนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบมากเลยครับ รับไปใช้ต่อได้เลยนะครับผม เอาไว้ขี่ออกทริป ขี่เล่น ขี่จ่ายตลาด จ่ายกับข้าวได้สบายครับ อ่ามาดูไมล์กัน เดี๋ยวจะหาหาว่าผมโกหกนะฮะ เห็นไหมครับ ไมล์หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้ากิโล ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ นี่ไหมครับ เครื่องเงียบมากเลยครับผม เครื่องนุ่มครับ เดินเรียบ น้องๆป้ายแดงครับ ไมล์พันกว่าโลนี่ก็คือสภาพป้ายแดงนะครับ มีท่อแต่งมาให้นะครับ ท่อแท้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ สภาพไม่มีรอยเลยนะครับผม อาจจะมีบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ แต่รถสวยจริงๆครับ อยากให้แวะเข้ามาดูนะครับผม ร้าน M Biker Shop นะครับ พระรามสองซอยหกสิบเก้านะครับผม แวะกันเข้ามาดูนะฮะ มาคุยเรามีไฟแนนซ์บริการครับ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับ นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ สีดำคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไมล์ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก กิโล ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ